สมองเน่าจริงไหมถ้าเล่นมือถือทุกวัน ใครก่อนเข้านอนสิ่งสุดท้ายที่ทำคือดูหน้าจอ หรือตื่นนอนขึ้นมาสิ่งแรกที่ทำคือหยิบโทรศัพท์มาไถฟีดดู พฤติกรรมเหล่านี้นะคะนำไปสู่ภาวะสมองเน่าโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าอะไร เวลาที่เราเสพฟีดต่างๆ กระตุ้นทั้งความสุข ความบันเทิง ความตื่นเต้น สิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะกระตุ้นให้เราตื่นตัว เสพความสุขจากคอนเทนต์เหล่านั้น และร่างกายสมองเราก็จะหลั่งสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าโดปามีน อีโดปามีนเนี่ยจริงๆมันเป็นฮอร์โมนที่ดีมากเลยนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยรู้สึกมีความสุขเนาะ รู้สึกตื่นตัวอะไรแบบนี้เนาะ เมื่อเราเค้นให้สมองมันหลั่งโดปามีนแบบง่ายดายเหลือเกิน ไม่ได้ผ่านกระบวนการการพักผ่อนจริงๆอะค่ะ มันทำให้ร่างกายเราอะเหมือนมันเสพติดโดปามีนอะ พอเวลาที่เราต้องการโดปามีนจริงๆเนาะ จากโดปามีนที่มันควรจะเป็นจากการออกกำลังกายอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไม่มี แล้วเราก็จะต้องหวังพึ่งแต่โทรศัพท์ หวังพึ่งแต่คอนเทนต์เท่านั้นเนี่ย ผลที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ เราจะเกิดภาวะสมองเสื่อมเร็วกว่าปกติเนาะ เชื่องช้า เซื่องซึม ความจำต่างๆ มันก็จะแบบล้าไปตามๆกันไปด้วยจากการที่สมองเราใช้งานมันหนักหน่วงมากเหลือเกิน จริงๆแล้วหมอแอนเองก็ชอบนะ การดูคอนเทนต์ต่างๆก็สนุกดีเนาะ แต่ว่าเรามี limit ของเราดีกว่าค่ะว่าวันหนึ่งเราใช้มันสักแบบระยะเวลาสั้นๆนะไม่เกินสองชั่วโมงต่อวันในช่วงที่ที่เราต้องการพักผ่อนจริงๆอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราไปหาการพักผ่อนอย่างอื่นให้ร่างกายมันได้ทำสมาธิจิตใจเบิกบานนะคะ พักผ่อนอย่างเพียงพอดีกว่าค่ะ จะได้โดปามีนในรูปแบบที่มันแบบถูกต้องด้วยค่ะ ร่างกายก็จะไม่เสื่อมนะจ๊ะ สมองเราก็จะไม่เน่าจ้ะ